สวัสดีค่ะ วันนี้โซดามาขัดผิวอีกแล้วนะคะ นี่มาดูกัน อันนี้กำลังขัดแขนอยู่ เราก็คือแค่พอกพอกทาทิ้งไว้ค่ะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ค่อยลูดออกแบบนี้นะคะ คือบางทีมันอาจจะแห้งก็แตะน้ำแล้วก็เอามาลูด พอขัดออกมาแล้ว คือสมุนไพรอ่ะมันมันจะจับคราบขี้ไคลแบบว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวของเราอะค่ะ แล้วก็ติดมากับสมุนไพรพอเราลูดออกไปปุ๊บ สิ่งสกปรกขี้ไคลก็จะออกมาด้วย ผิวเราก็เลยจะสวย สำหรับคนที่อยากเร่งขาวนะคะ อยากขาวเพราะว่าขาวเร็วอะไรเงี้ยสามารถสั่งแบบแบบที่ขาวแบบเพิ่มได้อะขาวคูณสองเลย ตัวนั้นก็คือจะมันจะขาวกว่าแบบธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้วแบบธรรมดาก็ได้ คือจริงๆขัดแบบธรรมดาก็ได้ เพียงแต่ว่าขอให้ขัดต่อเนื่องค่ะ หลายๆคนเข้ามาถามโซดาว่าแบบผิวขาวผิวสวยอยากผิวดีแบบโซดาบ้างโซดาก็แนะนำแล้วว่าบางทีก็ต้องแบบว่าดูแลแบบว่ากินด้วยแล้วก็ดูแลผิวด้วย แต่ต้องต่อเนื่องนะคะ บางคนแบบว่าขัดครั้งเดียวเห็นผลแล้วบอกว่าเออผิวสวยผิวใสขึ้น แต่หยุดไม่ขัดต่อเนื่อง ผิวเดี๋ยวขี้ไคลก็กลับมาค่ะ เพราะว่าขี้ไคลมันจะมาเรื่อยๆ เราก็ต้องคอยขัด ประมาณสักสองอาทิตย์ขัดทีค่ะ จริงๆ คือสำคัญเลยคือต้องต่อเนื่องไม่งั้นโซดาจะขัดมาห้าหกปีหรอ มันสำคัญมาก
วันนี้โซดาเอาสูตรพิเศษ
ๆ ใช่แล้วเออเดี๋ยวแล้ววันเนี้ยโซดา ทำสูตรพิเศษนะ จะเห็นจะเห็นว่าแบบว่าจะดูแบบว่าขาวผ่องกว่าเดิม เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวก็เลยว่าเอาสูตรพิเศษเลย คือสำหรับคนที่อยากแบบว่าอยากไปงานหรือว่าอยากจะแบบเร่งขาวฉันดำมากอะไรเงี้ย ก็เอาสูตรพิเศษได้ค่ะ แต่ว่าขอย้ำว่าต้องขัดต่อเนื่องสักสองอาทิตย์ขัดทีก็พอค่ะ เพราะว่าขี้ไคลอ่ะมันประมาณสักสองอาทิตย์มันถึงจะเริ่มมีแล้วบางทีไม่ต้องไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเกิดเร่งก็สักสิบวันก็ได้ นี่เห็นไหมว่าผิวเนี่ยดูสิ ว่าข้างที่ขัดแล้วผิวจะผ่องมากๆเลย การขัดไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับแบบว่าคนที่ขี้เกียจขัดหรือว่ารู้สึกว่าเมื่อยอะไรเงี้ยสามารถไปจ้างร้านแบบว่าร้านเสริมสวยหรือว่าร้านหรือให้เพื่อนหรือว่าให้ใครขัดก็ให้ก็ได้สลับกันขัดค่ะ จะเห็นว่าผิวสวยใสมากๆ นี่นะเป็นเคล็ดลับเลยนะ ที่โซดาแบบว่าเออแบบขาวแล้วผิวดีอ่ะนอกจากการกินแล้วก็คือการขัดผิวด้วย โอเค นี่ให้ดูชัด นี่ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดสนใจหรือว่ายังไงอ่ะ ติดต่อโซดาได้ค่ะ อยากผิวสวยผิวขาวต้องขัดผิวนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้โซดาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ